สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาอีกครั้งนะคะสำหรับ Channel Bell Kak ค่ะ ก็ห่างหายกันไปอย่างยาวนานนะคะ วันนี้เบลก็มีของเล่นใหม่มานำเสนอนะคะเบลก็เล่นมาสักพักแล้วแหละ ก็คือกล่องสุ่มนั่นเอง วันนี้ก็เลยอยากจะมาเปิดไปพร้อมกับเพื่อนๆค่ะ มาลุ้นตัว Secret ไปด้วยกัน ซึ่งในวันนี้นะคะเบลก็ได้ซื้อตัว Crying in the Woods มานะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเราจะได้ตัวอะไรบ้าง คัตเตอร์ก็เก่าหน่อยนะคะ อย่าว่ากันเลย มาแล้วอุ้ยกล่องน่ารักมาก เดี๋ยวให้ดูนะคะกล่อง กล่องคือน่ารักจริงค่ะ ตัวนี้ก็จะมี สิบสอง ตัว แล้วก็จะมีตัว Secret ด้วย แล้วก็มาลุ้นกันนะคะ ว่าเราจะได้ตัว Secret หรือเปล่าค่ะ อันนี้เบลบอกก่อนนะคะ ว่ามันมีกล่องนึงเนี่ยแกะไปแล้ว ซึ่งเบลก็ซื้อมาจากเพจต่อค่ะ แต่อันอื่นเนี่ยก็ยังไม่ได้แกะ แต่ก็ต้องมาลุ้น Secret กัน พอพับกล่อง อุ้ยเวลาพับก็ดูแบบว่า น่ารัก นี่ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยแกะไปแล้ว มาดูกันเลยค่ะ ตึ๊บ อ่า เดี๋ยวเรามาเปิดกันนะคะ ว่าเป็นตัวอะไร นี่ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อุ้ยน่ารักมากอะ texture คือดี แล้วก็น้ำตานี่คือแบบเจิ่งนองดีนะคะ นี่ลองดูได้เลย ปึ๊บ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  น้องนะคะ น้องชื่อบอยสเกลค่ะ ซึ่งในน้องบอยสเกลเนี่ยก็จะมีตัวนี้มาให้ด้วย เป็นโคมไฟแล้วก็ป้ายถือแคมป์นะคะ น่ารักมากค่ะ นี่ มาลุ้นกันต่อในกล่องที่สองค่ะ อยากได้ Secret กับเขาบ้างค่ะ เพราะว่าตั้งแต่เล่นมาเนี่ยไม่เคยได้ Secret กับเขาเลย มาแกะกันค่ะ ลุ้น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  อุ๊ย มันไม่รู้แล้วเพราะมีน้องหมีมาเรามาดูกันนะคะ น้องหมี คิดน้องหมีเนี่ย ตัวนี้เนี่ย คิดว่าได้น่าจะได้เป็นตัว น้องบิ๊กแบร์นะคะ เพราะตามกล่องเนี่ยมันก็จะมี มีบอกอยู่ มาดูกันค่ะ อ่า แล้วก็ถูกถูกต้องด้วยได้น้องบิ๊กแบร์จริงๆค่ะ แต่ เดี๋ยวเรามาดูตัวน้องบิ๊กแบร์กันนะคะ โอ้โห น้องบิ๊กแบร์น่ารักมากอะ แก้มตุ้ยนุ้ยมาก นี่นี่นี่ น้องบิ๊กแบร์ แล้วก็มีน้องหมีมาให้ด้วย มาต่อกันตัวที่สามค่ะ จะได้ไหมเนี่ย secret กับเขา ชีวิตไม่ค่อยมีดวงเรื่องโชคเรื่องลาภนะคะ ซื้อหวยก็ไม่เคยถูกค่ะ แต่เรื่องเสียเงินนี่ที่หนึ่ง อันนี้เราจะไม่ดูของกระจุกกระจิกที่มานะคะ เราจะมาดูตัวกันจริงๆเลย ทันทันทันมาลุ้นไปพร้อมกันค่ะ รู้สึกว่าตัวนี้นะคะ secret มันจะเป็นตัวสีขาว ไม่ใช่ secret ค่ะ เป็นน้องแคมป์ ชื่อ ชื่ออะไรเอ่ย น้องแคมป์นี้ ชื่อ อ๋อ น้อง เป็นน้องลูกเสือค่ะ Girl Scout อุ้ยน่ารัก นี่ให้ดู ตัวแรกมันน่าจะเป็น Boy Scout นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Girl Scout ค่ะ มีคู่แล้วค่ะ ไม่เหงา นี่ มาต่อกันกล่องที่สี่นะคะ หลังจากที่จัดระเบียบน้องไปนิดนึง มาดูกันค่ะว่าจะได้ตัวอะไรนะคะ ทัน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  อุ้ยตัวนี้ก็น่ารัก โอ้ย คือเบลว่า texture เขาดีมากค่ะ และพวกสีเรื่องอะไรก็ดี แล้วก็คือน้องอะน่ารักมาก คือเบลชอบชอบน้องตัวนี้มากนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัว Explorer ค่ะ นักสำรวจค่ะ นักสำรวจ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวนักสำรวจนะคะ น้องก็จะมีตัว อะไรเอ่ย นกน้อย มีนกน้อยมาด้วย น่ารักมาก ตัวนกน้อย ตัวถัดไปนะคะ ตัวที่ห้าค่ะ มาลุ้นกันนะคะ ว่าจะได้ secret กับเขาไหม วี่แววดูห่างไกลมาก ปึ๊บ นี่อุตส่าห์แบบยกกล่องนะคะ ตั้งยกกล่องมาแบบน่าจะประมาณครั้งสองครั้งก็ไม่เคยได้ ไม่เคยได้ secret เลยค่ะ อุ๊ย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 นี่ตัวอะไรเอ่ย มีกระรอก มีเห็ด นี่คืออะไรเอ่ย จะได้ตัวอะไรไหนเนี่ย อุ๊ย หรือว่า secret มาเปิดกันดีกว่าค่ะ อุ๊ย มี camping มีไฟ อ๋อ รู้แล้วได้ตัวไหน ได้น้องแรคคูนค่ะ เออ น้องแรคคูนน่ารักเหมือนกันค่ะ น้องแรคคูนร้องไห้แต่เสียดายน่าน่าจะมีแบบ น้ำตาที่แบบปูดๆออกมา มันน่าจะน่ารักกว่านี้นะคะ นี่ แต่ก็มีอุปกรณ์อย่างอื่นเยอะแยะมากเลย มีไฟ มีกระรอก มี เอ๊ะใช่กระรอกไหม มีโบนัส แล้วก็มีตัว น่าจะมัดเมโล่นะคะ มาต่อกันตัวที่ที่เท่าไหร่เอ่ย ที่หกเลยค่ะ สิบสองตัวเนี่ยจะมีบุญกับเขาไหมคะว่าจะได้แบบตัว secret อยากได้ต้องทำอย่างไร มาลุ้นกันค่ะ โอ้ยตัวนี้ก็น่ารัก ถึงไม่ใช่ secret ก็แบบน่ารักมากเลยอะน้องเสื้อแดง น้องเสื้อแดงชื่ออะไรเอ่ย ชื่อคัมเบอร์นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นนักปีนเขา นี่ น่ารัก เราก็จะน่าจะมีป้ายให้ อ๋อน้อง ก็จะมี ป้ายถือแล้วก็น้องหอยทากให้ด้วยค่ะ ผ่านไปครึ่งทางนะคะ ตัวกล่องสุ่มยังไม่ออกเลย เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันจริงๆ อยากได้กับเขาบ้างอะตัวพิเศษตัวแรอะไรอย่างเงี้ย ไม่น่าจะได้แล้ว อันนี้เปิดมาถึงก็เจออันนี้เลย เราหลบหลบไม่ได้จริงๆนะคะ เราก็รู้เลยจะเป็นตัว Big Fox ค่ะ นี่ Big Fox Big Fox เป็นเจ้าหมาป่าร้องไห้ มาดูตัวกันก่อนนะคะ โอ้ย โอ้ยเอ็นดูหมาป่า Big Fox ก็มีจุดสามจุดอยู่บนหัวด้วยนะคะ แล้วก็จะมีน้องเห็ดให้มาด้วย มาในกันตัว มากันใน มาในกัน มากันในตัวที่เจ็ดค่ะ เปิดตัวน้องหน่อย อันนี้ดูของที่อยู่ข้างในที่มันอยู่ด้านข้างนะคะ เผื่อจะได้ลุ้น ปึ๊บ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  โอ้ยตัวนี้ก็น่ารัก น้องชื่อ Little Eagle ค่ะ นี่โอ้ยน่ารักจริง ชอบความเบะน้ำตานะคะ ตอนนี้ก็จะมี เหยี่ยวร้องไห้มาให้ด้วย น้องเหยี่ยวร้องไห้ มาในตัวที่แปดค่ะ โอ้ยเหลืออีกสี่กล่องเอง ทำไมแบบ ยังไม่ได้ลุ้นตัว secret อะไรกับเขาเลย ชีวิตนี้ก็คือจะเกลือตลอดเวลาหรอ โอ้ย มีเขา มาดูซิตัวไหนมีเขา อ๋อ ได้แล้ว รู้เลยว่าเป็นน้องบัสบอย บัสบอย อะไรเนี่ย ตัวนี้ บัสบอย บัสบอย ออกเสียงผิดก็อย่าว่ากันนะคะ ไม่ค่อยสัม ไม่ค่อยสันทัดอังกฤษ นี่ โอ้ยตั้งแต่เปิดมาเนี่ยชอบทุกตัวเลยแบบน้องน่ารักจริงๆอ่ะ โอ้ยเหมือนน่าจะเป็นน้องชนเผ่า นี่ น้องชนเผ่าเปะปากตา มาในตัว มีแววเกลือนะคะ รอบนี้ก็คงไม่ได้ secret เหมือนเขาเหมือนคนอื่น เปิดปึ๊บ แทนแทน ตัวนี้ อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้ยอยากเฮในกล้องเหมือนแบบคนอื่นเขาแบบได้ secret โอ้ยตัวนี้น้องก็น่ารัก โอ้ยหน้าตาเป็นสีฟ้าด้วย น้องชื่ออะไรเอ่ย น้ำตาสีฟ้า น้องชื่อล็อกเกอร์นะคะ โอ้ยน่ารักอะ่ะ ไม่ได้ secret ก็ไม่เป็นไรน้องน่ารักทุกตัวเลย นี่วางไว้ตรงนี้ น้องล็อกเกอร์ถืออะไรไหม น้องล็อกเกอร์ถือขวานกับมี มีขอนไม้นะคะ ไปกันตัวต่อไปเลย อยากได้กับเขาบ้างจัง อันนี้เราจะยังไม่ดูนะคะว่ามันคืออะไร แทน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  เอ้ยน้อง น้องอะไรเนี่ยน่ารักอยู่ น้อง fisherman คนตกปลานะคะ ตัวสุดท้ายไม่หวัง secret แล้วค่ะ คิดว่าไม่ไม่น่าได้ มาดูกันค่ะว่าเราได้ตัวอะไร อันนี้ก็คือเปิดไล่ตามกล่องไปมานะคะ ก็คิดว่าไม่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 มีแววจะได้แล้ว เราก็จะเราอย่าหวังอะไรที่แบบ เป็นไปไม่ได้ ตอนนี้นะคะ สิ่งที่เรายังไม่ได้ก็คือ ตัวไหนเอ่ย ตัวน้องทีนะคะ ที่เป็นน้องต้นไม้ อ่ะใช่ค่ะเกลือ <laughs> ก็ไม่ได้ secret นะคะ ได้เป็นน้องทีแทนเป็นน้องต้นไม้ โอ้ยน่ารักอยู่ดีอ่ะไม่ได้ secret ก็โอเคค่ะ น่ารักทุกตัวเลย นี่ นี่ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามชม หากเพื่อนๆเนี่ยอยากให้เบลเนี่ยเปิดกล่องสุ่มตัวไหนหรือว่าอยากให้รีวิวสินค้าอะไรเนี่ยบอกได้เลยนะคะ เบลจะไปพยายามหามาแล้วก็มารีวิวกันค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้สวัสดี